เทียบสเปคนะครับผมระหว่าง iPhone 15 Plus นะครับผมตัวใหม่จอใหญ่เริ่มต้นนะครับกับตัวของ iPhone 14 Pro Max อดีตตัวท็อปจอใหญ่นะฮะสองตัวนี้มันดันมาถ้าราคาใกล้เคียงกันจะเลือกตัวไหนดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะให้มาสรุปชนสเปคให้ฟังกันนะครับผมไป ถือว่าเป็นมวยอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับที่หลายๆคนก็ขอมาว่าจะตัดสินใจยังไงดี ระหว่างตัวของ iPhone 15 Plus กับ iPhone 14 Pro Max ที่ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ อย่างนะครับผมมันทำให้เฮ้ยมันพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้ระหว่างตัวจอใหญ่เริ่มต้นของรุ่นใหม่นะครับผมกับอดีตตัวท็อปเลย จะเอายังไงดีนะถ้าเธอไม่ใช่ <laughs> นะเลือกยังไงดี เพราะว่านะครับตอนนี้เนี่ยในฝั่งของ iPhone 14 Pro Max นะครับหลายคนก็อาจจะได้เริ่มเห็นราคาอัปเดตกันแล้วในฝั่งของหลาย ๆ เว็บนะครับผมว่า iPhone 14 Pro Max เนี่ยตอนนี้นะครับในหลาย ๆ ที่ราคาจาก 44,900 ในตอนเปิดตัวนะครับเริ่มเหลืออยู่ที่ประมาณ 38,400 หรือในอาตี๋รีวิวนะครับตอนนั้นเนี่ย 99 เนาะช่วงที่มัน double digit เนาะจะเหลือประมาณสัก 36,000 อย่างเงี้ย มันทำให้หลายคนได้จัดไปหรือว่าหลายคนได้เล็งๆไว้อยู่นะครับว่าจะยังไงดีบางคนก็รอท่าที 15 เปิดตัวมา ซึ่ง 15 Plus นะครับผมที่เป็นจอใหญ่เหมือนกันเนี่ยแล้วตัวเริ่มต้นราคาเปิดออกมาอยู่ที่ 37,900 นะครับผมซึ่งมันทำให้ราคามันพอชนพอฟัดพอเหวี่ยงค่าตัวกับว่าในร้านพวก Banana IT หรืออย่างงี้เนาะไปตามหาก็ห่างกันกับตัวของ 15 Plus แค่ 500 บาท กับอาตี๋รีวิว 14 Pro Max ถูกกว่าซะด้วยนะครับผม ตรงนี้แหละเลยทำให้หลายๆคนก็ลังเลว่าจะเอายังไงดีอันนึงก็เป็นตัวใหม่ไปเลย อีกอันนึงอดีตตัวท็อปนะครับก็เลยนี่จับมาชนสเปคกันซะก่อนนะครับผมอันนี้คือ 15มันยังไม่ออกมาเนาะก็ขอชนสเปคไปก่อนแล้วกันเผื่อบางคนจะได้ตัดสินใจเลย จะจองเลยดีไหมหรือจะไปซื้อหน้าร้านกับ 15 Plus ไปเลยนะจะได้ตัดสินใจได้อย่างง่ายๆ ในตัวของที่เราจะชนนะครับเริ่มแรกก็ค่อยๆไปทีละอย่างแล้วกัน ในเรื่องของทั้งดีไซน์นะครับผมเรื่องของขนาดอันนี้ภายนอกให้ทุกคนได้เห็นก่อนแล้วกันนะครับ 15 Plus นะครับผมบอกเลยว่าถ้าดูภายนอกนะครับผมแทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันขนาดนั้นนะครับผมกับตัวของ 14 Plus โอเค ที่แตกต่างที่ Apple บอกมาก็คือสีที่จะเป็นสีแบบ ใหม่ที่มีการแทรกเม็ดสีนู่นนี่นั่นเข้าไป แต่โดยรวมนะครับผมคล้ายๆกับตัว 14 Plus เลย ซึ่งแน่นอนตัว 14 Pro เนี่ยก็จะได้ความเป็นพรีเมียมขึ้นมานะครับก็คือขอบ stainless steel นะครับได้ขอบมันๆเลื่อมๆพื้นด้านหลังเป็นแบบด้านนะครับก็จะดูมีความ high ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับกับราคาที่มันอาจจะเท่าๆกันนี่คือเรื่องของภายนอกเนาะเรื่องของสีล่ะนะครับสีในฝั่งของ 15 Plus แน่นอนจะออกเป็นโทนพาสเทลนะฮะขาวๆนวลๆสวยๆกลุ่มแบบว่า Gen X Gen Y อย่างเงี้ยอาจจะชอบนะครับผมหรือว่า Gen Z อะไรเงี้ยอาจจะชอบเลยซึ่ง15 Plus เนาะมีสีชมพู สีเหลืองนะครับสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับส่วน 14 Pro Max นะฮะก็จะให้ความแบบว่าเฮ้ยลุคแบบว่าคนที่ต้องดูมีระดับขึ้นมาอีกนิดนึงหรือเปล่านะกับความเป็นแบบว่าสีโทนเข้มๆหน่อย ส่วนตัวของ 14 Pro Max นะครับจะมีอยู่สีม่วงนะฮะสีม่วงเข้มๆเลย Deep Purple เนาะสีเงินนะครับสีทองแล้วก็สีดำนะครับก็จะออกเป็นโทนก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าจะชอบเป็นประมาณไหน ซึ่งอันนี้ขอเจาะลึกในแง่ของการจับการถืออีกนิดนึงแล้วกันในแง่ของสเปคที่ไปดูมาเนาะตัวของ iPhone 15 Plus กับ iPhone 14 Pro Max เนี่ยดูในแง่ของสเปค ความสูง ความกว้างความหนาตัวเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูมันใกล้เคียงกันมาก ต่างกันแค่ 0.2 มิลลิเมตรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่ง 15 Plus มันดันดู ใหญ่กว่านะฮะดูใหญ่กว่า 14 Pro Max นิดนึงนะฮะนิดนึงนะแต่ 14 Pro Max ถ้าดูความหนาหนากว่าที่ 0.05 มิล <laughs> นะการจับถือหรือว่าน้ำหนักแน่นอน 14 Pro Max ด้วยความที่มันเป็น stainless steel ด้วยมีกล้องเยอะกว่าด้วย มันก็จะหนักกว่าประมาณหนึ่งนะครับผมประมาณ39 กรัมเลยนะครับซึ่ง 39 กรัมไม่รู้ทุกคนจะรู้สึกได้ไหมนะ พอใส่เคสเสริมกันไป มันก็อาจจะพอถัวๆกันหน่อย <laughs> แต่ก็ทำให้ 14 Pro Max อาจจะหนักขึ้นถ้าใส่เคสเสริมไปอีกนะครับอันนี้ก็คือในแง่ของสเปคการจับถือ ก็อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนชอบเบาไหมนะเพราะว่าตัว Plus เนี่ยมันก็จะเบากันไปเลยนะครับผม 14 Plus อะไรต่างๆมันก็เบาแต่ไอ้ก็ใช้ 14 Plus อยู่พอไปจับ 14 Pro Max มันก็รู้สึกต่างกันหนักขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหทำให้แบบว่าเมื่อยมือขนาดนั้นนะครับผมถ้ากับทั้งสองรุ่นแบบนี้เนาะขยับมาดูที่เรื่องของจอกันบ้างนะครับ บางคนบอกเฮ้ยนี่แหละจุดชูเลยทำให้ตัว 14 Pro Max หรือว่า 15 Pro Max มันดูต่างกันหน่อยนะครับผม แต่รอบนี้หลายคนก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าตัวของ iPhone 15 Plus นะฮะ ได้ Dynamic Island เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะ 14 Plus นะครับ ยังได้เป็นแบบว่าติ่งเนาะติ่งเนาะติ่งนะติ่งแน่
ติ่งแนะติ่งแนะติ่งแนะ
นะยังเป็นติ่งอยู่นะครับ แต่ตอนนี้คือเป็น Dynamic Island ทั้งคู่แล้วทำให้เกิดการคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกันนิดหนึ่งเลยกลายเป็นคลิปตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าเขาได้ Dynamic Island แล้วแหละในตัว 15 Plus นะครับ แต่นะครับมันจะมีความเจาะลึกลงไปข้างในอีกนะครับผมบางคนบอกอุ้ย Dynamic Island เอา 15 ไปเลยดีกว่านะครับผมแต่นะฝั่งของ 14 Pro Max มันมีอะไรที่เหนือกว่าในฝั่งของ 15 Plus ประมาณนึงเหมือนกัน อย่างที่แน่ ๆ เลยนะครับผมหน้าจอตัว 14 Pro Max นะครับได้เป็น ProMotion นะครับหรือถ้าพูดง่ายๆ ภาษาง่ายเลยคือ 120 เฮิร์ตซ์ฝั่งของ 15 Plus นะครับยังเป็นแค่ 60 เฮิร์ตซ์อยู่นะฮะอันนี้คือจุดต่างบางคนไปเล่นในฝั่ง Android ที่เขาได้ 90 ได้ 120 มา แล้วอยากจะมาใช้ 15 Plus อย่างเงี้ยมันจะเหลือแค่ 60 เฮิร์ตซ์นะ ถ้าจะเป็น 120 เฮิร์ตซ์อีกทีรุ่นใหม่ก็คือต้องเป็นตัว Pro 15 Pro 15 Pro Max ขึ้นไป ถึงจะเป็น 120 เฮิร์ตซ์นะครับเขากักตัวโปรโมชั่นให้กับรุ่น Pro เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการ 120 เฮิร์ตซ์อาจจะต้องถอยกลับมาเป็นตัว 14 Pro Max นะครับผมนอกจากนี้ ในหน้าจอมีอะไรที่เหนือกว่า 15 Plus อีกในตัวของ 14 Pro Max ก็คือเรื่องของ Always on Display นะครับผมที่หน้าจอเขาจะติดตลอด ทำให้นะครับได้ feel มีนาฬิกาค้างไว้ดูยกขึ้นมามีเวลาตลอดเวลาอะไรแบบนี้ต้องถามตัวเองก่อนนะว่า ได้เปิดไหม Always on Display มันมีมาก็ดีนะครับแต่ได้เปิดไหมก่อนนะสำหรับ ตี๋ ice นะถ้าถึงแม้จะใช้ iPhone 14 Pro Max หรือ 15 Pro Max ก็ตามที่มี Always on Display หรือยี่ห้ออื่นก็ตามที่มี Always on Display ตี๋ ice จะไม่ได้เปิดนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่สบายใจที่หน้าจอมันติดอยู่ตลอดเวลามันจะกินแบตเราทั้งที่รู้แหละมันก็ไม่ได้กินแบตเยอะหรอกนะครับแต่มันรู้สึกว่าหน้าจอมันปิดไม่สนิท นะมีใครเป็นเหมือนกันไหมหรือว่าใครเปิดอยู่ก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับได้เปิดกันตลอดจริงไหมนะก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันในเรื่องของ Always on Display ตรงนี้นะครับแต่ถ้าไปมองกันในแง่ของความละเอียดนะฮะหรือว่าการเก็บค่าสีค่าแสงค่าสันต่างๆนะครับผมรวมไปถึงความสว่างสูงสุด ซึ่งทั้ง 2 ตัวนะครับผมเรียกได้ว่าแทบจะเอาจอเนี่ยตัวเดียวกันมาวางปุ้งนะฮะแค่ตัดในฝั่งของ 120 เฮิร์ตซ์กับตัวของ Always on Display ไว้ให้ตัว Pro Max รุ่นเก่านะครับเหมือนถอดตึ้งแล้วตัดออกไปอะ <laughs> แล้วมาทำเป็นจอของ 15 Plus ไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าทั้งสเปคเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะนี่คือในเรื่องของหน้าจอนะครับมันแตกต่างกันอยู่แค่ 2 อย่างแค่นั้นเอง ถัดมานะครับมาดูกันในฝั่งของขุมพลังกันหน่อยบางคนบอกเอ้ยรุ่นใหม่กว่ามันก็ต้องแบบเร็วแรงกว่าอยู่แล้วใช่ไหมสรุปนะครับดูจากที่ Apple เขาเอามาเทียบกันก็คือใช้ชิปทั้งคู่เลยนะ ใช้ชิปเป็น A16 Bionic เหมือนกันเป๊ะเป๊ะเรียกได้ว่า Apple น่าจะ เรียก step นี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลยนะครับผมคือเอาชิปรุ่นท็อปของตัวก่อนมาใส่ให้รุ่นเริ่มต้นของตัวใหม่ แล้วก็จะขยับเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้น 15 Plus กับ 14 Pro Max เนี่ยเรื่องความต่างเรื่องของชิปแทบจะไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมบางคนก็กลัวเอา 15 Plus มันจะแรงกว่า เพราะฉะนั้นความแรงอันนี้เท่ากันแต่ต้องไปดูอีกทีนึงนะว่าเขามีแอบสอดไส้ optimize เล็กๆ น้อยๆให้กับตัว 15 Plus ให้มันแรงกว่าตัวท็อปรุ่นก่อนหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือเทียบกันในแง่แบบ paper ที่เราเห็นกันชัดๆ ตรงนี้นะครับ เพราะว่า CPU ก็ 6 core เหมือนกัน GPU ก็ 5 core เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Neural Engine ก็ 6 core เหมือนกัน เหมือนยกตัวนั้นอะมาวางแป้งตรงนี้เลยนะครับ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเรื่องชิปก็เดี๋ยวค่อยรอดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเก่งขึ้น หรือว่าคะแนนมันจะห่างกันมากน้อยขนาดไหน เอาในแง่ตรงนี้คือมันใช้ชิปตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ ขยับมาที่เรื่องกล้องกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่านี่แหละตัวทำให้ตัดสินเลยนะว่าจะเอา 15 Plus ดีหรือ 14 Pro Max ตัวท็อปรุ่นเก่าดีนะฮะนี่คือเรื่องของกล้องนั่นแหละ โดยที่แน่ๆที่เราเห็นนี่คือตัว 15 Plus จะได้อยู่แค่ 2 กล้องเหมือนเดิมนะครับและแต่ตัวของ 14 Pro Max ก็มีอยู่ 3 กล้อง แต่ทีนี้เนี่ย 15 Plus นะครับผมเขาดันไปอัปเกรดนะตัวของกล้องหลักขึ้นมาจากเดิมเนี่ยเขาเป็นตัว 12 ล้านในตัว 14 Plus เนาะแต่ตัวนี้เขายกนะฮะ 48 ล้านของตัว Pro รุ่นก่อนเนี่ยมาใส่ด้วยสิ นอกจากชิปที่ยกมาแล้ว ตัว กล้องหลักก็ยกตามมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องหลักถือว่าน่าจะมีความใกล้เคียงกันนะ แต่ถึงแม้ว่าความละเอียดมันจะใกล้เคียงกันก็จริงนะครับ อันนี้ขอลงลึกในเรื่องของค่า f หน่อย ค่า f ถึงแม้จะ 48 ล้าน ค่า f ไม่เท่ากันนะ 48 ล้านเราไม่เท่ากันนะครับผม ค่า f ของ 15 Plus เนี่ยอยู่ที่ 1.6 นะครับ ในตัว 48 ล้านเนาะ ส่วน 14 Pro Max นะครับผมอยู่ที่ 1.78 ค่า f ที่มันกว้างกว่านะฮะก็อาจจะทำให้มันเบลอหลังได้ออกมาดีกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องค่อยดูอีกทีหนึ่ง และกล้อง Ultra Wide นะครับผมก็ได้เหมือนกัน 12 ล้านนะแต่ก็ต่างกันในแง่ของค่า f นะครับ 12 ล้านของ 15 Plus นะฮะอยู่ที่ 2.4 แล้วก็ 12 ล้านของ 14 Pro Max อยู่ที่ 2.2 นะครับและที่เหนือขึ้นมาเลยก็คือตัวของ Telephoto ที่ 14 Pro Max จะได้ไปเพราะเขาน่าจะกักไว้ให้แค่รุ่น Pro แหละนะฮะซึ่ง 12 ล้านนะฮะซึ่ง tele เนี่ยอยู่ที่ 12 ล้านนะครับ f 2.8 อันนี้เป็นตัวตัดสินเลยนะ เพราะว่า 12 ล้าน tele เนี่ยอันนี้ตี๋ ice มองว่าถ้าคนที่เป็นสายถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ่ายรูปจริงๆ การมีเลนส์ที่หลากหลายและครอบคลุมมากขึ้นเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ในการถ่ายรูปมากยิ่งขึ้น อย่างบางทีเอาไปซูมไกลๆนะครับ เราไม่สามารถเดินเข้าไปใกล้เขาได้ เราได้แต่แอบมองเขาอยู่ห่างๆ อย่างเงี้ย อันหมายถึงว่าไม่ใช่ stalker นะ แค่แบบศิลปินอะไรเงี้ย เราเข้าใกล้ไม่ได้ <laughs> นะ เลนส์ tele มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถถ่ายรูปในระยะไกลที่มันคมชัดมากยิ่งขึ้น บางคนบอกโอ๊ยพี่ตัวธรรมดาผมก็ถ่างเอา มันก็ซูมได้เหมือนกัน แต่การซูมตรงนั้นต้องบอกเลยนะ ตัวของ 12 ล้านเนี่ย และเป็นคูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 อะไรเงี้ยขึ้นไปนะครับผมกับเลนส์ที่มันทำมาแยกโดยเฉพาะมันจะชัดกว่า ถึงแม้ 15 Plus นะครับ ในรอบนี้เขาจะชูบอกว่า เฮ้ย เขาก็จะเอาเซ็นเซอร์เลนส์หลัก 48 ล้านมาเนี่ยนะถ่ายมาเต็มๆก่อน แล้วเวลาซูมเนี่ยก็ซูมเข้าไปใช้แค่ 12 ล้านตรงนั้น มันก็ยังคงคมชัดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะคมชัดได้แค่คูณ 2 แค่นั้นนะคูณ 2 แค่นั้นนะ แต่เกินจากนั้นเนี่ย มันก็จะตุ๊ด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 เข้าไปแล้วนะครับผมพอระยะคูณ 3 เท่ากันเนี่ยบอกเลยว่าตัวของ 14 Pro Max เนี่ยมันจะคมชัดกว่าอยู่แล้วนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างที่ส่งผลเลยก็คือการเอาไปถ่ายพวก Portrait ตรงนี้เนี่ยในฝั่งของ iPhone 14 Pro Max นะครับผมมันจะได้การชัดลึกชัดตื้นหลังที่ดูสวยกว่านะครับผมเพราะว่าเขาใช้เลนส์ telephoto ที่มันมีระยะของเลนส์เนี่ยที่ถึงแม้จะเอาตัวเลนส์หลักไปซูมอ่ะมันก็ยังทำไม่ได้นะมันแบบสไตล์มันต่างกันจริงๆ เคยมีทดสอบไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ในฝั่งของเอา tele กับตัวของที่ไม่มี tele มาเทียบกันนะครับผมเวลาถ่ายบุคคลอันไหนสวยกว่ากันตรงนี้เนาะและถ้าเสริมในแง่ของโหมดถ่ายรูปในฝั่งของ 14 Pro Max เนี่ย 14 Pro Max ก็จะเหนือกว่านะ คือสามารถที่จะถ่าย Portrait กลางคืนได้นะครับ 15 Plus ถึงแม้จะเป็นตัวใหม่แต่ถ่าย Portrait กลางคืนไม่ได้ เพราะอาจจะด้วยเขาใช้ในฝั่งของหลายๆเลนส์มาช่วยกันหรืออะไรต่างๆ อันนี้ไม่แน่ใจนะ รวมไปถึงการถ่ายภาพ macro นะครับเอาไปเขาเรียกว่าไงซูมในระยะใกล้ๆนะครับผมดูหน่อยรายละเอียดนู่นนี่นั่นเป็นยังไง เพราะว่าถ้าใครเป็นช่างภาพมันก็จะรู้เนาะว่าการแบบว่ามีมุมมองที่หลากหลาย มันก็จะช่วยให้งานออกมาได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นในแต่ละมุมมองที่เรานำเสนอออกไปนะครับรวมไปถึง iPhone 14 Pro Max ที่เป็นตัว Pro เนี่ยเขาจะมีการถ่ายรูปที่เรียกว่าเป็น Apple Pro RAW นะเป็นไฟล์ที่เก็บแสงสีสันต่างๆ ได้ละเอียดสามารถเหมาะกับการเอาไปแต่งรูปมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะแต่ 15 Plus ถึงแม้จะเป็นตัวใหม่และชิปเหมือนกันก็ยังทำไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็คือในแง่ของกล้องด้านหลังกล้องหน้าบ้างกล้องหน้าก็เหมือนกันนะครับได้ 12 ล้าน f 1.9 อันนี้คือเหมือนกันเป๊ะๆนะฮะยกเว้นในแง่ของโหมดนิดหน่อยนะครับโหมดนิดหน่อยแต่คือเหมือนกันเลย auto focus เหมือนกัน Apple ไม่ได้ชูไม่ได้พูดถึงเรื่องกล้องหน้าเลยนะ แต่สเปคก็คือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับทั้ง 2 ตัว แต่ในแง่ของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับขอลึกไปเรื่องของการถ่ายวิดีโอทั้ง 2 ตัวนี้ ถ่ายวิดีโอแตกต่างกันยังไง ถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอโหมดพื้นฐานเลยนะ เหมือนกันนะครับ 4K 60 เฟรมนะครับถ่ายแบบ HDR Dolby Vision Cinematic ต่างๆ ได้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ที่ 14 Pro เนี่ยมันจะเหนือขึ้นมาหน่อยนะครับผมนั่นก็คือการถ่ายแบบ ProRes นะครับที่เป็นการเก็บวิดีโอที่แสงสีสันสวยกว่าอย่างเงี้ยเอาไปแต่งต่ออะไรต่างๆ ปรับเรื่องของ Color Grading อย่างเงี้ยตัว Pro Max มันจะเหนือกว่าหน่อยนะครับผมแต่จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ตอนนี้คือ 4K 30 frame rate นะครับแต่ต้องเป็นตัว 256 จิกขึ้นไปนะ ถ้าเป็นตัว 128 จิกนะครับผมจะได้แค่ Full HD 30 frame rate เท่านั้นนะครับผมอันนี้ต้อง mark ไว้นิดนึงจึ๊ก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 ไว้รวมไปถึงการเอา เลนส์ macro เนี่ยที่ได้แค่เฉพาะ 14 Pro Max ไปถ่ายวิดีโออ่ะอันนี้เขาก็ได้แค่เฉพาะ 14 Pro Max เนาะแต่หลาย ๆ อย่างโดยรวมถ้าดูในสเปคก็จะคล้าย ๆ กันยกเว้นที่มันเสริมขึ้นมาก็คือ ProRes นะครับผมกับการถ่าย macro ที่เป็นแบบวิดีโอนะครับนอกจากนี้นะครับโดยรวมๆเรื่องของความปลอดภัยเรื่องการทนน้ำทนฝุ่นก็คล้ายๆกันนะครับมี Crash Detection เหมือนกันกันน้ำอยู่ที่ระดับ IP68 นะครับ6เมตร30 นาที อันนี้คือเหมือนกันเลย หรือมองให้ลึกลงไปอีกหน่อยนะฮะในฝั่งของ Wi-Fi Bluetooth ล่ะเหมือนกันเป๊ะนะฮะรองรับ Wi-Fi 6 นะฮะ Bluetooth 5.3 ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับผมระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับก็หลักๆก็คือเรื่องของกล้องเนาะเรื่องของระยะเวลาการใช้งานล่ะ อันนี้ Apple เนี่ยยังไม่ได้บอกเลขความจุแบตแล้วกันของ 15 Plus นะแต่เขาขอเทียบกันเป็นแบบว่า ชั่วโมงในการดูวิดีโอนะฮะในฝั่งของ 15 Plus กับ 14 Pro Max ในฝั่งของ 15 Plus นะครับผม Apple บอกว่าสามารถที่จะดูเล่นวิดีโอต่อเนื่องได้ถึง 26 ชั่วโมง แต่ในฝั่งของ 14 Pro Max นะครับได้ถึง 29 ชั่วโมงนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยให้แบตมันน้อยลงหรือเปล่าในตัว 15 นะครับหรือว่า 14 Pro Max มันมีการจัดการเรื่องของหน้าจอหรืออะไรต่างๆให้มันดีขึ้น แต่มีจุดหนึ่งที่เห็นเหมือนกันทำไม การเล่นเสียงการฟังเพลงเนาะ 15 Plus ได้ตั้ง 100 ชั่วโมง แต่ 14 Pro Max ได้แค่ 95 ชั่วโมงมันก็มีข้อแตกต่างกระจุกกระจิกแต่ใช้จริงอ่ะใช้จริงเดี๋ยวมาลองให้กันดูแล้วกันถ้าได้เครื่องมานะครับผมก็จะได้รู้กันว่าเป็นยังไงตัวไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมเพราะว่าชีวิตจริงการใช้งานมันขึ้นผลต่อความร้อนที่อยู่อะไรเงี้ยการเล่นเกมอะไรเงี้ยมันเสริมเข้าไปด้วยนะครับผมอันนี้ลืมบอกไปในฝั่งของที่ด้านหลังนะครับผมตัวของ 14 Pro Max เขามี LiDAR Sensor ขึ้นมาด้วยนะครับเอาไว้สามารถสแกนพวก 3D บางคนปั้นโมเดลแล้วอยากจะลองเอามาวางในบ้านโอเคพวก LiDAR Sensor ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้การตรวจจับพื้นที่บ้านเราแม่นยำมากยิ่งขึ้นหรืออยากจะสแกนอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นไปเป็น 3D นะก็ช่วยได้แต่ 15 Plus ไม่มีนะครับผมมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วล่ะที่น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ลังเลเหมือนกันก็คือ 15 Plus เนี่ยดันได้เป็น USB Type C แต่ตัวของ 14 Pro Max ยังคงเป็นพอร์ต Lightning เหมือนเดิมอยู่ อย่างเงี้ยผมควรจะเลือกอะไรดีเป็น Type C ที่เป็นอนาคตเลยหรือเปล่านะครับผมหรือว่ายังจมอยู่กับ Lightning ที่จริงๆมันก็ยังคงไปได้อีกไกลแหละ <laughs> อีกไกลแหละยังคงไปได้อีกไกลแหละบอกเลยนะถึงแม้ 15 Plus นะครับจะเป็น Type C แต่ความเร็วอะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้ต่างกับตัวของ Lightning ที่อยู่กับ 14 Pro Max เลยนะครับเพราะว่า 15 Plus เนี่ยเขาได้ Type C ที่เป็น USB 2 ส่งความเร็วได้สูงสุดการส่งข้อมูลได้ที่ 480 เมกะบิต per second ซึ่ง Lightning ก็ USB 2 เหมือนกันนะครับได้ความเร็วในการส่งเท่ากันใครอยากได้เร็วได้แรงมันต้องกระโดดไปเป็นตัว Pro Max ที่เขาได้เป็น USB 3 นะครับที่ส่งได้สูงสุดถึง 10 จิกอะไรเงี้ยนะ มันก็ทำให้เรื่องความเร็วอะไรเงี้ยมันอาจจะดูไม่แตกต่างกันมากนักนะครับอยู่แค่ว่าสบายใจแบบไหนมากกว่ากันกับราคาที่ต่างกันแค่ 500 หรือบางที 14 Pro Max มันอาจจะลงมาถูกกว่าก็เอามาให้เพื่อนๆได้พิจารณาแล้วกันถ้าสมมุติเป็นตี๋ ice เองนะจะเอาตัวไหนระหว่าง2ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะตัดพูดได้ชัดๆเลยนะเอา 14 Pro Max เพราะว่าได้120 เฮิร์ตซ์ได้กล้องที่เป็น 3 กล้องมากยิ่งขึ้นแต่นะครับถ้ายิ่งนานไปนานไป 14 Pro Max ตอนนี้อย่างที่เคยบอกอัปเดตไปว่า Apple นะครับเลิกขาย 14 Pro Max ในศูนย์ในช็อปเรียบร้อยแล้วแต่ยังคงมีค้างสต็อกสำหรับในแต่ละที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นอาราน่านะครับ Power Buy อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งใน TikTok อาตี๋รีวิวด้วยก็ตามนะครับซึ่งสต็อกนั้นเนี่ยคิดว่ามันก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆเพราะ Apple เขาจะไม่ผลิตมาเสริมแล้วนะครับมันจะเหลือแค่สต็อกที่ยังค้างไว้ที่ Apple เขาผลิตล่าสุดจุ้งนะฮะมันยังคงมีอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเพียงพอถึงการขายปีไหนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครดูอยู่ตัดสินใจอยู่แล้วเอ็นเอียงเหมือนตี๋ ice นะที่จะไป 14 Pro Max ก็ไปรอหาซื้อกันได้เลยตอนนี้คือหน้าร้านหลายๆที่ Apple เขาไม่ขายแล้วนะครับหรือใครจะรอ 15 Plus ก็ได้นะครับผมรอเปิดตัวรอดูหรือไปจับหรืออาจจะชอบสีก็ได้นะครับผมก็ไปเดินดูจับของจริงกันก่อนได้เพื่อจะตัดสินใจอันนี้อาจจะไม่ต้องเชื่อตี๋ ice 100%ก็ได้นะเก็บไว้พิจารณานะครับผมเสริมไปด้วยประมาณนี้นะแล้วไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะจะได้มีใครหลายๆคนที่เข้ามาแล้วกำลังสงสัยเหมือนเพื่อนว่าจะเอา2ตัวนี้ลังเลอยู่จะได้เอาคลิปตี๋ ice เข้าไปช่วยหรือว่าเข้าไปให้เขาหนักใจขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel อาตี๋รีวิวด้วยนะ ทุกๆช่องทางเลยนะครับ ทั้ง Facebook นะครับผมTikTok IG ก็มีนะครับผมYouTube ก็กดกันไปทุกช่องทางเลยแล้วกันฝากติดตามด้วยแล้วกัน หรืออันนี้แอบบอกอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าใครอยากจะไปสอยรุ่นเก่าๆ ไม่ได้มองรุ่นใหม่ๆ แวะไปดูได้ที่ไลฟ์สดอาตี๋รีวิวทุกๆเย็นเลยนะครับ หรือว่าเข้าไปดูคลิปมันจะมีปักในตะกร้าในคลิปด้วยเหมือนกัน แวะเข้าไปดูได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไอ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เลือกดีๆล่ะ